วันนี้ จะมาตัดใบตองกัน ตัดส่งลูกค้าครับ ใกล้ถึงวันจ่ายแล้วนะ ใกล้ถึงวันจ่าย ตรุษจีนแล้วครับ ลูกค้าสั่งเยอะครับ โชคดีครับ ช่วงนี้ใบตองออกเยอะนะ ออกทันพอดีฮะ แผ่นสวย ไปห่อขนมข้าวต้มกันครับใบตอง สั่ง มีหลายเจ้าฮะ หลายเจ้าสั่งเลย ใกล้ถึงวันจ่ายแล้ววันพฤหัสนี้ก็จ่ายแล้วครับวันพฤหัสจะถึงนี้ก็จ่ายแล้ว เป็นวันจ่ายแล้ว ตอนนี้จะขึ้นนะ ก่อนส่งกิโลละ12 บาท ตอนนี้จะขึ้นแล้ว ขึ้นโล15 บาทแล้ว <laughs> ตรุษจีนแล้วฮะ นานๆทีฮะปีหนึ่งได้ฮะ ใบตองฮะ ส่งโล15 บาทเลยครับ ตรุษจีนเนี่ย วันนั้นส่งปกติโล12 บาทครับ ตอนนี้ตรุษจีนนะฮะ ใบตองคนต้องการเยอะ ส่ง15 บาทเลยครับ พอดี ใบตองช่วงนี้ออกเยอะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ใบตองใบกล้วยฮะเขาเรียกกัน ไปห่อขนมห่อข้าวต้มฮะ ปีหนึ่งถึงจะได้ฮะปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง แถวนี้ไหว้ นี้ คนไหว้กันเยอะนะ วันจ่ายนี่โหคึกคืนมากนะวันจ่ายตามตลาดนัดนี่ คึกคืนมาก ได้ก็ได้วันจ่ายนะ มีกล้วยด้วยมีกล้วยไปขายด้วย กล้วยมีไม่เยอะฮะกล้วยมีอยู่ประมาณสัก 2-3 เครือฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ใบตองนะฮะ มีลูกค้าสั่งอยู่ 3-4 เจ้า มีเท่าไหร่เอาหมด กลัวจะไม่พอนะ แต่ก็เยอะฮะ ช่วงนี้ ใบตองออกเยอะอยู่ สวยๆนะ ก็ ไม่ได้ตัดมา เป็นเดือนนะฮะ ไม่ได้ตัดเป็นเดือนนะฮะ รอตัดวันนี้ รอตัดวันใกล้ๆตรุษจีนนี้ ถึงจะได้ราคาฮะได้ราคาดีฮะ ขึ้น ของขึ้นเราก็ขึ้นบ้างฮะ ของใบตอง จากโล12ตอนนี้โล15 บาทครับ ตองช่วงนี้ ราคาดีฮะ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เอาไว้ ตัดช่วงนี้ได้ราคา ธรรมดาก็ตัดส่ง พ่อค้าแม่ค้าปลาทูอยู่แล้วฮะ ตัดส่งพ่อค้าแม่ค้าปลาทูโล12 บาทนะ แต่นี่ ตัดส่ง พ่อค้าที่ เขาทำขนมนะครับ ทำขนมห่อขนมห่อข้าวต้ม ไป วันจ่ายฮะวันจ่าย วันพฤหัสนี้ฮะ พฤหัสนี้ก็จ่ายแล้วฮะ ก็ต้องห่อไว้ล่วงหน้าฮะขนมข้าวต้ม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ เขาทำนะ ได้ราคาดีครับ <laughs> ปีหนึ่งได้ราคาใบตองเนี้ย15 บาทนะ จองกันเลยฮะจองกันล่วงหน้าเลยครับ ใบตองนี้ สวยๆอย่างใบตอง แต่ที่บ้านไม่ ค่อยได้ทำนะฮะขนม ไม่ได้ทำ ส่วนมากจะไปซื้อเอา ซื้อมาไหว้ ไหว้เสร็จก็ไปเที่ยวปิดทองนะ ปิดทอง ตลาดนัดที่โล่งโจ้งเลยนะครับวันจ่ายเนี่ยวันไหว้เนี่ย เพราะว่าเป็นวันไหว้ตลาดนัดก็พ่อค้าแม่ค้าหยุดกันเยอะมากเลย หยุดกันเพียบเลยอะ แต่ไม่หยุดนะ คนที่ไม่ไหว้ก็มีฮะเขามาเดินตลาดนัดกัน วันนี้ราคาดีครับใบตองราคาดีมาก วันนี้ก็ น่าจะได้ฮะ40 กิโลฮะ วันนี้น่าจะได้ฮะ40 กิโล เดี๋ยวให้แม่น้องอามาเดี๋ยวมาช่วยกัน ลูกค้าสั่งเยอะ ทำไม่ยากสวยๆใบตอง สวยๆนะ แดดร้อน ต้องเร่งนะ ทำแต่เช้านะ แดด